มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูวิชา
จะมีทั้งหมดห้าองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ห้าองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะโลกงบแสดงฐานะ การเงินนะครับชื่อเนี้ยมันก็จะถูกเปลี่ยนล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่างบฐานะการเงินนะครับงบฐานะการเงินนะปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่างบฐานะการเงินนะครับ อันที่สองนะครับงบกำไรขาดทุนนะครับ อันที่สามนะครับ งบกระแสเงินสดนะครับ อันที่สี่ครับ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงนะครับของส่วนของเจ้าของนะครับ และอันที่ห้าครับ หมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับอันนี้คือส่วนประกอบของงบการเงินทั้งหมดนะครับที่กิจการเนี่ยจะต้องดำเนินการในแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นงบงบฐานะการเงิน นะครับงบกำไรขาดทุนนะครับ งบ กระแสเงินสดนะครับงบแสดงการเปลี่ยนแปลง ส่วนของเจ้าของนะครับแล้วก็หมายเหตุงบการเงินนะ ต่อไปตัวที่สองครับ ตัวที่สองที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่างบฐานะการเงินเลยนะครับนั่นก็คืองบกำไรขาดทุนโลก งบกำไรขาดทุนภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า income statement income statement income statement คือมูลค่าที่มันเข้ามาอยู่ในกิจการของเรามูลค่าที่มันเข้ามาคือเงินพวกเงินนี่แหละที่มันเข้ามาในกิจการของเรา นะครับซึ่งตัวของงบกำไรขาดทุนเนี่ยมันจะแสดงอะไรโลกหนึ่งแสดงรายได้กับค่าใช้จ่ายคือหมวดสี่กับหมวดห้า นะครับโดยตัวของรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะถูกนำเอามาประมวลผลในงบกำไรขาดทุนนะโลก ว่ากิจการของเราเนี่ยได้กำไรหรือขาดทุน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมก็คือเวลาเราทำบัญชีทุกครั้งเนี่ยเราจะดูช่วงระยะเวลา เป็นสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยกิจการเนี่ยเวลาที่ เราดูกำไรหรือขาดทุนเนี่ยเขาเรียกตรงนี้ว่าการดูผลการดำเนินงานนะครับ ผลการดำเนินคำว่าผลการดำเนินงานคือ ผลลัพธ์จากการที่เราทำธุรกิจนะครับ เราทำธุรกิจไปแล้วเนี่ย ผลออกมาเป็นกำไรหรือขาดทุน วิธีการดูก็ง่ายมากลูกก็ดูรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละ ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายไอ้ผลต่างตัวนั้นน่ะคือกำไร ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ผลต่างตัวนั้นคือกำไร ถ้ารายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวนั้นผลต่างตัวนั้นเราก็จะเรียกว่าขาดทุนเห็นไหม ดังนั้นครับเราจะรู้ว่ากิจการของเราเนี่ย ได้กำไรหรือขาดทุนง่ายๆครับ ให้เราดูรายได้กับค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบกัน เราเอารายได้กับค่าใช้จ่ายมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็จะรู้นะครับในส่วนของ กำไรหรือขาดทุนนะครับกิจการของเราเนี่ยได้กำไรหรือกิจการของเราเนี่ยขาดทุนนะครับ